ทีนี้ไปดูกันที่ผลศึกษาค่ะ เรื่องของภาวะความร้อนมันพุ่งขึ้นจริงๆเมื่อวานนี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นวันที่ร้อนที่สุดเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
คือไม่ว่าจะเป็นทั้งอากาศอบอ้าวนะคะ แต่พอมันมีผลการศึกษาในรอบนี้ ปรากฏว่าความร้อนที่มันพุ่งขึ้นในสิงคโปร์เนี่ยค่ะ มันก็มีความเสี่ยงที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นเสียหายไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน ไปดูกันนะคะสำหรับผลการศึกษาซึ่งเป็นผลการศึกษาล่าสุดของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าเอาจริงๆความสูญเสียทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์คือเนื่องจากภาวะความเครียดจากความร้อนหรือว่า Heat Stress นะคะอาจเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าแตะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบห้า เลยจากมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดในปี สองพันสิบแปด และมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจนี้มันเป็นผลพวงจากการที่ Heat Stress นะคะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของแรงงานลดลงมาด้วย คือการศึกษานี้ถ้าย้อนกลับไปดูผลในช่วงปี สองพันสิบแปด ก็พบว่าภาวะความเครียดจากความร้อนมันส่งผลให้ผลผลิตโดยเฉลี่ยเนี่ยลดลง สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในภาคเศรษฐกิจใหญ่ทั้ง สี่ ภาคของสิงคโปร์อะไรบ้างก็คือทั้งบริการ การก่อสร้าง การผลิต และการเกษตร ซึ่งภาวะความเครียดจากความร้อนเนี่ยค่ะมันมีแนวโน้มที่จะเลวร้ายมากขึ้นในอีกช่วงทศวรรษข้างหน้าอีกด้วย และการศึกษานี้ถือว่าเป็นอยู่ภายใต้โครงการของ Heat Safe Project นะคะของทางมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ด้วย และผลผลิตที่ลดลงก็คาดว่า มันจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบห้า มันก็จะนำไปสู่การสูญเสียทางเศรษฐกิจ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หลังจากปรับอัตราเงินเฟ้อแล้วและรายงานยังพบอีกว่าการสูญเสียเนี่ยมันจะสูงมากขึ้นอีกนะคะสำหรับคนงานที่ต้องสัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยอ่ะอย่างเช่นคนงานที่ทำงานภายใต้แสงแดดหรือว่าสัมผัสกับแหล่งความร้อนอื่นๆอย่างเช่นเครื่องจักรขณะเดียวกันการสูญเสียมันก็จะสูงขึ้นแล้วก็ถือว่าทำให้คนที่ทำงานนะคะที่มันต้องสัมผัสกับสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทั้ง การประมาณการกันด้วยว่าทุกๆวันที่มีอากาศร้อนประสิทธิภาพการทำงานของคนงานก็ลดลงในช่วงเวลาทำงานก็มีการประเมินมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจส่งผลให้มีแนวโน้มที่จะสูญเสียรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราวๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคนงานหนึ่งคน ขณะเดียวกันนะคะก็ยังพบว่าโครงการโปรเจกต์ Heat Safe นี้นะคะเป็นการศึกษาขนาดใหญ่ครั้งแรกในสิงคโปร์และภูมิภาคที่มุ่งประเมินผลกระทบของระดับความร้อนที่มันเพิ่มขึ้นต่อทั้งผลผลิตรวมถึงสุขภาพในระดับบุคคลรวมถึงระดับเศรษฐกิจมหภาคด้วยซึ่งทางสิงคโปร์ อี ที เอส Center นะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมมือของโปรเจกต์ Heat Safe นี้ก็กล่าวว่าทางทีมเองเนี่ย ใช้ปี สองพันสิบแปด เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษา เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ เอ่อ เป็นไทม์ไลน์ตรงกับช่วงก่อนการแพร่ระบาด และเป็นปีปกติสุดท้ายที่ทีมนั้นมีข้อมูล ทั้งนี้สิงคโปร์ก็ถือว่าร้อนขึ้นเร็วเป็นสองเท่าของส่วนอื่นๆของโลกค่ะ โดยดัชนีรังสี ยู วี ขณะนี้ก็ขยับเพิ่มขึ้นแต่ระดับสุดขีดเลย เป็นครั้งที่สองภายใน สี่ วัน ซึ่งก็เป็นแถบที่สูงที่สุดในมาตรวัดรังสี ยู วี ของแสงอาทิตย์ของสิงคโปร์ด้วย และแน่นอนว่าทั้งสิงคโปร์รวมถึงชาติสมาชิกอาเซียนเองไม่ใช่ภูมิภาคเดียวกันที่กำลังเผชิญผลลัพธ์ร้ายแรงจากภาวะความเครียดของความร้อนที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางทีมนักวิทยาศาสตร์ก็เตือนด้วยค่ะว่าโลกเนี่ยได้ผ่านเกณฑ์ภาวะโลกร้อนที่สำคัญตลอดทั้งปีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ขณะที่เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการของสหประชาชาติ ก็เตือนว่าตอนนี้โลกได้เคลื่อนตัวออกจากภาวะโลกร้อนไปสู่ยุคแห่งความเดือดดาลของโลกเลย นอกเหนือจากการส่งผลกระทบต่อความสามารถในการรับรู้และการออกแรงทางกายภาพแล้ว ในทางการวิจัยก็ยังพบว่าการสัมผัสความร้อนนี้จัดว่ายังเป็นการก่อให้เกิดความเสี่ยงต่ออัตราการเจริญพันธุ์ของสิงคโปร์ซึ่งก็อยู่ในระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์อยู่ด้วยแล้วค่ะพี่วิทย์
นะ ร้อนละลาย
อืม
ชอบคำนี้มากนะครับนี่นี่ขนาดสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์โดยธรรมชาติถ้าใครไปจะบอกว่าร้อนและชื้นกับบ้านเราแต่ต้องไม่ลืมว่าเขามีวิสัยทัศน์เขามีแอร์ธรรมชาติมานานแล้ว
ค่ะ อืม อา
ตั้งแต่ยุคลีกวนยูปลูกต้นไม้ตลอดเลยสมัยก่อนคนก็งงว่าทำไมลีกวนยูใส่ใจจังเลยกับการปลูกต้นไม้มาวันนี้ไปที่สิงคโปร์ก็จะรู้แล้วว่าเขาปลูกไปทำไม
ค่ะ อืม
เขามีแอร์ธรรมชาติแล้วก็มีตัวดูดซับคาร์บอนธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคนสิงคโปร์จะพบว่าการออกแบบต้นไม้กับสิ่งปลูกสร้างเขาเนี่ยฉลาดมากนะครับเช่นการเดินจากสถานีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือว่าขนส่งสาธารณะเนี่ยเขาจะวางแผนแล้วว่าทางเดินการเชื่อมต่อต้องมีต้นไม้ประมาณไหน
อา ค่ะ อืมคำนวณค่ะ
อากาศมันจะได้ดี ส่วนบ้านเราก็คือว่าออกแบบคนละอันนะ connecting the dot แบบแบบเหมือนไม่ได้คุยกันนะแต่น้อยที่สุดสิงคโปร์จะเรียกว่าเขา
อาๆๆ อืมๆ
integrate เรื่องของธรรมชาติใส่เข้ามาเพราะเขาเห็นแล้วตั้งนานเคยได้ยินคำนี้ไหมครับรู้อะไรไม่สู้รู้งี้
อืม
เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยเขาเรียกว่ารู้งี้ไปแล้วนะ
ค่ะ
แต่ทำไม่ทำในอีกเรื่องหนึ่งนะ
เรื่องหนึ่งค่ะ
คือเพราะรู้อยู่แล้วว่าโลกจะร้อนขึ้นเรื่อยๆรู้งี้ไปแล้วแต่ถ้าไม่ทำ มันก็คงพูดไม่ได้ว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้เพราะรู้ไปแล้วแต่แค่ไม่ทำฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ